วิวสวยงามต้นไม้ต้นนี้ก็สวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ไปดูว่าเป็นต้นอะไรแล้วก็ไปนั่งเล่นได้ไหม ตรงซ้ายมือตรงนี้ก็คือเขาอีโก้นี่ครับสูงๆเนี่ยมีถนนลาดยางตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น นาข้าวเขียวขจีแบบนี้เลย เขาอีโก้ อันนี้ก็เป็นแนวต้นยูคา ถัดจากเขาอีโก้ไปตรงนี้ครับก็เริ่มเป็นเขาอีบิดนะครับ มีการระเบิดเขาเพื่อทำสัมปทานได้รับสัมปทานทำกันไปนะครับ ก็ยังมีการระเบิดกันอยู่ประปรายนะครับ แนวเขาตรงนี้สวยงามมากครับ foreground เราเป็นนาข้าว background เป็นเขาด้านหลังตรงนู้น ตรงนี้เป็นเขาอีบิด แต่มุมสุดของเขาอีบิดก็คือทัมโบนะครับ เป็น unseen ของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้รับมามันมาล่าสุดนะครับ Unseen New Chapter ของเพชรบุรีนี่นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนี่คือเขาอีบิด เริ่มจากทัมโบตรงมุมสุดตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาก็ยังเป็นเขาอีบิดเชื่อมต่อกันยาวไปนะครับจนถึงตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เริ่มเป็นเขาอีโก้นี่นะครับ เขาอีโก้เป็นลูกนี้ นี่คือลูกนี้จนถึง ตรงนี้บ้านหลังนี้ก็คือเขาอีโก้นะครับ มีถนนลาดยางผ่าน ด้านหลังผมตรงนี้ เป็นมุมสวยมุมหนึ่งของ อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเอาละครับ เรามาถึงต้นนี้แล้ว ก็คือ ต้นมะขามอยู่กลางนาครับ เป็นต้นมะขามใหญ่อยู่กลางนา แล้วก็ เด่นตระหง่านอยู่กลางนาตรงนี้นะครับ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยนะครับ ระหว่างวันแสงก็จะสวยต่างๆกันไปสวยงามมากครับ แล้วเราก็อยู่ตรงใต้ต้นมะขามตรงนี้แล้ว ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ อากาศร่มรื่นตรงนี้ มี นาข้าว แล้วก็มีมุมเขา ทั้งเขาอีโก้ซ้ายมือ ยาวไปจนถึงนู่นเลย เขาอีบิด แล้วก็ไฮไลท์ของเขาอีบิดลูกนี้ก็คือ ตรงบริเวณนี้นะครับ ที่เห็นโบโบนี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่ตรงนี้นี่นะครับ นี่คือ ทัมโบเป็น Unseen New Chapter ของเพชรบุรี สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็จะเห็นเป็นเขาทะลุมองไปฝั่งตรงข้ามที่ขึ้นไปก็จะไปพบกับวิวของจังหวัดราชบุรีครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวพิกัด บริเวณที่เรามาถ่ายตรงนี้เดี๋ยวจับ หมุดไว้ให้ ใต้ โพสต์นี้ใต้คอมเมนต์นะครับ ต้นมะขามอยู่กลางนาบริเวณ อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เป็น วิวธรรมชาติที่สวยงามครับท่านผู้ชม